สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการณสยามเป็นประจำเช่นเคยนะครับอยู่กับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการครับณสยามรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดสัมผัสเรื่องราวของการท่องเที่ยวนะครับที่ไหนมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามน่าสนใจ ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันถึงที่รวมไปถึงเกร็ดความรู้สาระเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับเราได้รับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลสุขภาพจากกระทรวงสาธารณสุขด้วย รวมไปถึงข้อคิดดีๆนะครับในช่วงคมธรรมนำชีวิตด้วย แต่ว่าช่วงแรกนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรับรู้เรื่องราวของการเดินทางไปท่องเที่ยว แต่ว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบไหว้พระไปท่องเที่ยวแบบธรรมะนั่นเองนะครับจะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระ9วัดกันนะครับเพื่อต้อนรับเข้าสู่เทศกาลวันปีใหม่อีกไม่กี่เดือนนี้นะฮะไปดูซิว่าวัดที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปไหว้วันนี้มีวัดอะไรบ้าง ติดตามได้ในช่วงณสยามเลยครับ ช่วงณสยามสนับสนุนโดย
My Life ชาชงสมุนไพร My Life โทร 0919300222 วีเซียคอฟฟี่โทร 0919300222 ใบตัดเหล็กพญาแรดโทร 0905588566 ธูปหอมต้องพลังทิพย์พลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระโทร 0905588566
พระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลัง กราบขอพรหลวงปู่ใส่ 0898900395 พระอาจารย์นายวิทย์ ญาณพโล วัดธรรมสถิต จังหวัดสมุทรปราการ 0879891599 สำหรับวันนี้ณสยามจะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระเก้าวัดกันต่อ ซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวง วัดแรกที่จะพาไป คือวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร วัดนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์หรือโตกัลยาณมิตร ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี บริเวณปากคลองบางกอก ภายในวิหารหลวงมีหลวงพ่อโต หรือพระพุทธไตรรัตนนายก หรือเรียกตามแบบจีนว่าหลวงพ่อซัมปอกง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย โดยมีคติที่ว่าเดินทางปลอดภัย มีมิตรไมตรีที่ดี วัดพระอารามหลวงทางน้ำซึ่งมีทั้งหมด 4 วัด ท่านผู้ชมคงอิ่มบุญไปไม่มากก็น้อย ซึ่งยังมีอีกหลายวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ล้วนแล้วแต่เป็นวัดที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ความศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละวัด แต่ที่นำท่านผู้ชมมาไหว้ เพราะเป็นวัดพระอารามหลวงทั้ง 4 วัด และที่สำคัญยังเป็น 4 วัดใน 9 วัด ที่มีผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพร โดยเฉพาะวันขึ้นปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัว และมีชีวิตที่ดีในการประกอบอาชีพการงาน สำหรับวัดต่อไปซึ่งอยู่ฝั่งพระนคร ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจมาเที่ยวกันเยอะมาก วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วเป็นพระอารามหลวงที่อยู่ในบริเวณพระบรมมหาราชวัง ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2326 ในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต โดยมีคติที่ว่า เพื่อจิตใจสะอาดดุจรัตนตรัยแก้วแหวนเงินทองไหลมา ในแต่ละวันจะเห็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาชมความสวยงามและกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว และวัดต่อไปซึ่งอยู่ติดกับวัดพระแก้ว นั่นก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพธิ์รัชกาลที่หนึ่งทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปไสยาสน์ที่สวยงามที่สุด และมีพระมหาเจดีย์4รัชกาล คือรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่4แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งในปัจจุบันวัดโพยังเปิดอบรมเผยแพร่วิชาการแพทย์แผนโบราณด้วย การมากราบขอพรที่วัดโพแห่งนี้จะมีคติที่ว่าความร่มเย็นเป็นสุข และเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาชมความยิ่งใหญ่อลังการ ความสวยงาม และเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่ติดตราตรึงใจนักท่องเที่ยวที่ได้มาชม อย่าลืมนะครับ การเริ่มต้นที่ดีคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ สักการะสถานที่อันเป็นมงคล เพื่อเริ่มต้นอย่างมีความสุข สงบทางใจ ตามความเชื่อของไทยอีกทั้งยังเป็นการเรียนรู้ ถึงคุณค่าของโบราณสถานที่สำคัญของเกาะรัตนโกสินทร์ สิ่งที่ณสยามได้นำเสนอมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ ขอบุญบารมีอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับท่านผู้ชมทุกท่านสุขสมหวังตลอดปีนะครับ
ขอขอบคุณ
My Life ชาชงสมุนไพร My Life โทร 0919300222 วีเซียคอฟฟี่โทร 0919300222 ใบตัดเหล็กพญาแรดโทร 0905588566 ธูปหอมต้องพลังทิพย์พลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระโทร 0905588566
พระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลัง กราบขอพรหลวงปู่ใส่ 0898900395 พระอาจารย์นายวิทย์ ญาณพโล วัดธรรมสถิต จังหวัดสมุทรปราการ 0879891599
ไหว้พระทุกวันเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว
ธูปหอมพลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระสองคำจำง่ายๆ พลังทิพย์พลังทิพย์
ไหว้พระทุกวันเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว
ธูปหอมพลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระสองคำจำง่ายๆ พลังทิพย์พลังทิพย์
ช่วงรู้ทันโรคสนับสนุนโดย
My Life ชาชงสมุนไพร My Life โทร 0919300222 วีเซียคอฟฟี่โทร 0919300222 ใบตัดเหล็กพญาแรดโทร 0905588566 ธูปหอมต้องพลังทิพย์พลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระโทร 0905588566
พระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลัง กราบขอพรหลวงปู่ใส่ 0898900395 พระอาจารย์นายวิทย์ ญาณพโล วัดธรรมสถิต จังหวัดสมุทรปราการ 0879891599
คุณผู้ชมครับช่วงรักสุขภาพวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการนอนกรนนั่นเองนะฮะการนอนกรนเป็นปัญหาที่หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะฮะจะประสบพบเจอบ่อยมากแต่ไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวที่นอนกรนนะครับมีผู้หญิงด้วยนะซึ่งวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวข้องกับการนอนกรนมีผลต่อสุขภาพอย่างไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับการกรุณาจากผู้เชี่ยวชาญ ในเรื่องสุขภาพจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับดร.นิตินันท์พันธวีหรือว่าดร.โอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จริงๆการนอนกรนคืออะไรครับผม
ส่วนใหญ่คนจะคิดว่าเรื่องนอนกรนเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ
เป็นเรื่องง่ายๆจริงๆไหมฮะไม่ง่ายใช่ไหมฮะ
แต่จริงๆไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ
ครับ
ระบบหลอดเลือดเยอะเพราะ
แสดงว่าเป็นปัญหา เกี่ยวข้องกับสุขภาพเลย
เป็นปัญหาสาธารณสุขครับ
อ๋อ
สามารถตายได้จากการนอนกรน
จริงเหรอฮะ แสดงว่าถือว่าเป็นโรคโรคหนึ่งได้ไหมครับ
เป็นโรคโรคหนึ่งไม่ถึงว่าเป็นโรคเป็นกลุ่มอาการครับ
ไม่ถึงกับเป็นโรคใช่ไหมฮะ
เป็นกลุ่มอาการเขาเรียกว่าเป็น
เป็นกลุ่มอาการ
OSA
ครับ
OSA มันคือ obstructive sleep apnea
อืม
การหยุดการหายใจจากการอุดกั้นอุดตันนะครับ obstructive ครับใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นก็อันตรายใช่ไหมฮะ อันตราย
อันตรายเพราะว่าลักษณะของการกรนเนี่ยคือการเกิดของการกรนเนาะ
ครับ
ครับกรนเกิดจากการที่มีอวัยวะที่อยู่ในช่องปากช่องคอเนี่ยครับมันหย่อนยานแล้วก็ไปปิด
อื ม
ทางเดินหายใจ
ครับ
มันก็จะแคบลงพอแคบลงมันจะมีเสียงปกติท่อใหญ่ๆผ่านฟูไม่มีเสียงแต่ผ่านท่อเล็กๆมันจะมีเสียงฟีดขึ้นมา
อืม มันก็เลยจะทำให้เกิดเสียง
ครับแต่ถ้าท่อขนาดนี้เคยรับออกซิเจนขนาดนี้แต่ปรากฏว่ามีการหย่อนตัวมีการตีบแคบของท่อทางเดินหายใจลดลง
ครับ อืม
ออกซิเจนมันก็ได้น้อยลงมันจะเกิดอาการขาดออกซิเจนเรื้อรัง พวกนี้จะส่งผลต่อทำให้มีการ
ครับ
ร่างกายจะสร้างสารไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติเพื่อที่จะ ทำให้เราได้รับออกซิเจนมากขึ้น
ครับ
แล้วก็มันก็เลยไปส่งผลต่อการไปทำให้หลอดเลือดปลายส่วนปลายขยายตัวปรากฏว่ายิ่งไปขยายตัวมากให้เลือดไปเลี้ยงร่างกายได้เยอะขึ้น
อืม
แต่การขยายตัวมากก็คือเกิดการพองตัวขึ้นมาอยู่ในเยื่อเมือกพองตัวขึ้นยิ่งมาทำให้ตีบแคบเพราะฉะนั้นมันต้องรักษาที่ตัวตน
อืม
ของกระบวนการในการนอนกรนครับ
ครับแล้วสาเหตุของการนอนกรนมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับดร
สาเหตุเกิดจากการนอนกรนเรื่องของท่านอนก่อนนะครับท่านอนครับถ้านอนหงายเนี่ยโดยปกติถ้านอนหงายเนี่ยมันตามแรงโน้มถ่วงของโลกอยู่แล้วใช่ไหมครับอายุมากขึ้น
ถ้านอนอันดับแรกใช่ไหมฮะ ครับ
โดยเฉพาะยิ่งผู้ชายนะครับมีน้ำหนักตัวมากขึ้น
น้ำหนักตัวเกี่ยวด้วย
ไขมันขึ้นมันก็จะไปพอกหลอดลมหลอดคอมันก็จะไปพอกพอพอกปุ๊บมีการบีบรัดตัวแคบลง
ครับ
ครับแคบลงอันนั้นคนที่ลดน้ำหนัก ได้ 10-25% ของน้ำหนักของร่างกายเนี่ยมันจะทำให้การหยุดการหายใจลดลงเป็นผลอย่างมีนัยสำคัญทางการแพทย์อันนี้ทดลองมาแล้วครับนี่คือเกี่ยวกับความอ้วนโดยตรงนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของแก่ตัวมาเพดานอ่อนข้างในมันหย่อน
อื ม ครับ
นะครับลิ้นโคนลิ้นมันหนาตัวขึ้น
ครับ
นะครับแล้วสายเสียงก็โดนอุดตันมันก็จะไปดับ บางคนกรนเนาะกรนมันจะดัง ธรรมดาทั่วไปแต่ถ้ามันดังมีตับตับตับ
อืม
ตับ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 ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันปิดเยอะเขาก็จะใช้วิธีการโดยการให้เปลี่ยนท่านอนอย่างเงี้ย
อืม แล้วความสูงของหมอหรือว่าขนาดหมอนมีผลไหมฮะ
มีผลครับสังเกตว่าเวลาเขาช่วยฟื้นคืนชีพเวลาเขาไปปั๊มหัวใจพวกมูลนิธิต่างๆเขาจะดึงคอขึ้นดึงคอขึ้นคือการเปิดทางเดินหายใจเพราะอวัยวะต่างๆมันจะหลุดออกหมดไม่บังพอดึงคอขึ้นหมอนมีหน้าที่รองคอแต่ส่วนใหญ่เราเอาหมอนรองหัวใช่ไหม
อืม ครับ ใช่
<laughs> เราหมอนรองหัว
อ๋อจริงๆแล้วคุณต้องลองที่ส่วนคอ
ต้องรองคอครับต้องรองคอเพราะอะไรเพราะกระดูกคออยู่ตรงนี้หัวมันมีโหนกๆอยู่แล้วแต่คนไทยเนี่ยนอน
ครับ นอนหนุนหัวเต็มเต็มหัวเลยใช่ไหมฮะ
หนุนหมอนจนหัว จนหัวแบนนอนรองคอท่อทางเดินหายใจมันจะปกติ
อ๋อ
แต่ถ้า นอนอย่างเงี้ยมันจะ มี
<laughs> ก็
<laughs> มีกินน้ำลายด้วยนี่เป็นมันเป็นอย่างนั้นจริง
เพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวนะเตือนด้วยแล้วกันถ้าเกิดว่า
ครับบางคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองนอนกรนเพราะอะไรเพราะอยู่คนเดียวนะครับไม่มีใครมาสังเกตไง
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว ครับ ครับ
ก็สังเกตด้วยตัวเองครับโดยการที่หนึ่ง นะครับตื่นขึ้นมาโดยกระทันหันโดยอยู่ๆไม่มีผีมาปลุกไม่มีฝันร้ายอยู่ๆตื่นขึ้นมาเลย
ตื่นสะดุ้งตื่นเอง
ลองดูปากตัวเองแห้งไหมน้ำลายแห้งไหมหิวน้ำไหมตอนกลางคืน
ตอนเช้าใช่ไหม สังเกตตอนเช้าตอนกลางคืนเลยใช่ไหม
ตอนที่ตื่นขึ้นมานั่นแหละครับเพราะว่าถ้าสมมติว่า ปัญหามันไม่ได้แก้ครับความดันโลหิตสูงตามมาเพราะอะไรเพราะว่าหลอดเลือดมันเพิ่มขยายขนาดใช่ไหมครับ
อืม
ขยายขนาดหลอดเลือดหลอดลมมันเล็กลงขยายขนาดขึ้นกำลังมันจะต้องส่งไปเยอะขึ้นหลอดเลือดก็จะตีบ
ครับ
ตีบก็จะส่งผลให้ แรงดันจากหัวใจไป อวัยวะส่วนปลายเนี่ยได้น้อยลงมันก็จะไปดันดันมากๆขึ้นหลอดเลือดก็จะแตกโดยเฉพาะยิ่งหลอดเลือดสมองนะครับ
เพศเกี่ยวข้องไหมครับผู้ชายกับผู้หญิง
ส่วนใหญ่พบในเพศชายมากกว่า
ผู้ชายมากกว่า
นะครับเพราะอะไรเพราะ ดื่มสุรา
อืม
สุราก็มีผลในการทำให้หลอดเลือดตีบ
ครับ
นะครับแล้วก็ขยายนานๆเข้าตัวนี้ครับทำให้หลับนานหลับลึกร่างกายก็จะสร้างทำให้หลอดเลือดตีบ
ครับ
นะครับแล้วก็ การสูบบุหรี่ทำให้มันหนาตัวของหลอดลม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
นะครับเกิดจากการอุดตัน
เกิดบ่อยๆแล้วไม่รู้จักแก้ไขป้องกัน
ครับ ครับ
มีโอกาสเสียชีวิตได้ด้วย
ไหลตายก็เป็นสาเหตุ
ก็คือคำว่าไหลตายที่เราเคยได้ยินนะครับ
ครับไม่ลักษณะของการนอนกรนก็มีนะครับพวกไหลตายแต่ไหลตายคนนอนกรนก็ไหลตายได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ก็คือนอนหลับแล้วตายไปเลยเป็น sudden death unknown origin คือไหลคือตายแบบกระทันหันโดยไม่รู้สาเหตุเนี่ย
ครับ ไม่รู้สาเหตุแล้วการแก้ปัญหานอกจากเรื่องของท่านอนแล้ววิธีการอื่นมีผลไหม
ผ่าตัดครับผ่าตัด
ผ่าตัดเลยเหรอฮะ
เอาตัวที่มันปิดกล่องเสียงบางทีอ้าปากเพื่อตัดเพดานอ่อนที่มันหย่อน
อ๋อ
นะครับบางทีก็ตัดลิ้นไก่นะครับ
วิธีการแก้ไขที่ทางท้ายสุดก็คือผ่าตัดช่วยได้
ปรากฏว่าผ่าตัดหายไหมมันก็กลับมาเป็นอีกได้ถ้าไอ้ที่ตัดออกไปแล้วอันอื่นๆข้างๆหย่อนลงมาปิดเหมือนเดิมมันก็ต้องผ่าใหม่เหมือนเดิมนะครับ
อืม ก็ต้อง คือท่านอนปรับท่านอนออกกำลังกายควบคู่
ครับปรับท่านอนออกกำลังกายลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
นะครับกินอาหารที่มันมีประโยชน์ตามสูตรสำเร็จของการรักษาสุขภาพโดยทั่วไปเพราะการกินอาหารที่มีประโยชน์การออกกำลังกายการนอนพอเนี่ยมันจะทำให้ระดับการหลับพอดี
อืม
ไม่หลับลึกไม่หลับตื้นเกินไปซึ่งหลับลึกระดับหนึ่งมันจะมีการกรน
อืม ครับ
นะครับก็แก้ปัญหาด้วยนี้ลดแอลกอฮอล์ลดการสูบบุหรี่อะไรประมาณนี้เรื่องเดียวกันส่งผลถึงเรื่องอวัยวะส่วนอื่นดับไปได้เหมือนกัน
ครับ ทุกส่วนเลยนะ
ครับเพราะมันดับก็คือตายนั่นแหละ
ครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะการกรนเป็นจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะละเลยไปนะครับมองว่าเป็นเรื่องที่ปกติใครก็กรนได้แต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่ใส่ใจแล้วก็ไม่รู้จักหาวิธีในการป้องกันรักษาปล่อยให้มันเรื้อรังมีผลต่อสุขภาพระยะยาวด้วย
ครับ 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 ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้รับความรู้เรื่องราวของการนอนกรนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่นอนกรนนะฮะต้องสังเกตตัวเองหรือว่าคนข้างๆที่นอนด้วยหมั่นเตือนนะครับหาวิธีการแก้ไขซะ
ครับ
จะได้ไม่เกิดปัญหาในระยะยาวด้วยนะครับวันนี้ก็ได้รับความรู้จาก ท่านดรอย่างมากนะฮะทางรายการวันนี้แน่นอนครับมีผลิตภัณฑ์นะครับมามอบให้ด้วยชาชงสมุนไพร My Life แล้วก็กาแฟวีเซียคอฟฟี่มอบให้กับดรด้วยครับ
ขอบคุณมากครับนี่แก้นอนกรน
ครับผม เอาละฮะส่วนช่วงต่อไปรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวของข้อคิดดีๆในช่วงคมธรรมนำชีวิตแต่ว่าพักสักครู่ครับ
ขอขอบคุณ My Life ชาชงสมุนไพร My Life โทร 0919300222 วีเซียคอฟฟี่โทร 0919300222 ไม้ตัดเหล็กพญาแรดโทร 0905588566 ธูปหอมต้องพลังทิพย์พลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระโทร 0905588566
พระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลังกราบขอพรหลวงปู่ใส่ 0898900395 พระอาจารย์นายวิทย์ญาณพโล วัดธรรมสถิตจังหวัดสมุทรปราการ 0879891599
ไหว้พระทุกวันเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว
ธูปหอมพลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระสองคำจำง่ายๆพลังทิพย์พลังทิพย์
ไหว้พระทุกวันเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว
ธูปหอมพลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระสองคำจำง่ายๆพลังทิพย์พลังทิพย์
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะฮะปัญหาในการดำเนินชีวิตอยู่ของผู้คนล้วนแล้วแต่ยากลำบากทั้งนั้นนะฮะเกิดปัญหาต่างๆมากมายอย่างเช่นปัญหาข้าวของแพงรถติดผู้คนตกงานเด็กนักเรียนสอบตกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัญหาในการดำเนินชีวิตทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วเราจะมีวิธีในการดูแลรักษาตัวเองอย่างไรให้ผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้นะครับซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของข้อคิดดีๆจากท่านพระครูผาสุกวิหารการเจ้าอาวาสวัดอ่างสุวรรณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปติดตามนะครับว่าวันนี้ท่านมีข้อคิดอะไรดีๆนำมาเตือนใจพวกเราบ้างในช่วงคมธรรมนำชีวิตครับ ช่วงคมธรรมนำชีวิตสนับสนุนโดย
My Life ชาชงสมุนไพร My Life โทร 0919300222 วีเซียคอฟฟี่โทร 0919300222
ไม้ตัดเหล็กพญาแรดโทร 0905588566
ธูปหอมต้องพลังทิพย์พลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระโทร 0905588566
พระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลังกราบขอพรหลวงปู่ใส่ 0898900395 พระอาจารย์นายวิทย์ญาณพโล วัดธรรมสถิตจังหวัดสมุทรปราการ 0879891599
ขอเจริญพร ไอการอดทนก็ต้องมีขันติ ขันติคือความอดทนเป็นตบะ ถ้าคนเราไม่มีความอดทนอะไรแม้สักอย่างเดียว อะไรมันก็ ไม่ผ่าน เห็นเขาด่าเขาว่าทำงานอะไรก็จะมีความอดทน ถามว่าเขาด่าเราไม่ด่าตอบคือความอดทนไหมอดทน อดทนอดกลั้น อย่าไปอาฆาตเขา ความอดทนนะเป็นตบะ ของผู้ภาคเพียร ทำให้ โลกสวยโลกงาม เพราะความอดทนเนี้ย มันจะ ไม่ฆ่าไม่ฟันกันไม่ด่ากัน คนเราเนี่ยจะด่าข้างเดียวอ่ะ คนอื่นไม่ด่าต่อมันไม่ด่าแล้ว ถามว่าตบมือข้างเดียวดังไหมมันไม่ดังหรอก ถ้าตบมือทั้งสองข้าง มันก็จะดัง เหมือน คนหนึ่งด่ามาแต่อีกคนนี้ด่าต่อไป ชั่วโมงนั้นก็ไม่จบ ไม่มีใครว่าคนไหนคนหนึ่งถูก หรือว่าคนหนึ่งคนไหนผิด มันก็ผิดกันทั้งคู่ ถ้าเขาด่าเรา เราไม่ด่าตอบ นั่นแหละความอดทน อดกลั้น และทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีความอดทนแล้ว มันจะไม่สำเร็จ เป็นจะขึ้นเขา ลูกสูง ให้ไกลขนาดไหนให้แสนลำบากขนาดไหน เราพยายามขึ้นไปทีละก้าว ละก้าว เมื่อเหนื่อยเราก็หยุดเสีย เมื่อหายเหนื่อยเราก็เดินเสีย ไม่นานหรอก จะถึงยอดเขา ยอดเขานั้นมีลมเย็นมีต้นไม้ อากาศบริสุทธิ์ ถ้าได้ขึ้นไปยอดเขาแล้ว มันจะเพลิดเพลิน มันจะดู ลงมาข้างล่างมีวิวที่สวยงาม ที่ส่วนมากเขาจะขึ้นไปตามดอย ไปดูอะไรก็ไปดูวิวนั่นแหละ วิวข้างล่างสวย ก็เหมือนแต่ความอดทนเหมือนกัน เมื่อเราขึ้นไปที่สูงแล้ว เราจะมองมาข้างล่าง ก็มันจะสวยไปหมด ก็ขอให้การเดิน การทำงาน ขอให้ทำไปทีละเล็กทีละน้อย ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น ด้วยความขันติคือความอดทนของเราเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์ อันสูงสุด ขอเจริญพร
ขอขอบคุณพระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลังกราบขอพรหลวงปู่ใส่ 0898900395
ธูปหอมต้องพลังทิพย์พลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระโทร 0905588566 My Life ชาชงสมุนไพร My Life โทร 0919300222 วีเซียคอฟฟี่โทร 0919300222
ใบตัดเหล็กพญาแรดโทร 0905588566
เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ วันนี้สาระที่ผมนำมาเสนอนะครับ ทั้งการท่องเที่ยวทั้งเรื่องราวของสุขภาพ และก็เรื่องราวของข้อคิดดีๆนะครับ จากคมธรรมนำชีวิต น่าจะทำให้คุณผู้ชมนะฮะนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ชาชงสมุนไพร My Life กาแฟวีเซียไฟเบอร์คอฟฟี่กาแฟวีเซียคอลลาเจนคอฟฟี่พระครูผาสุกวิหารการเจ้าอาวาสวัดอ่างสุวรรณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลังวัดอ่างสุวรรณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พระอาจารย์นายวิทยานะพโลเจ้าอาวาสวัดธรรมสถิตจังหวัดสมุทรปราการ กาแฟวีเซียถังเช่าคอฟฟี่ กาแฟวีเซียแบล็คคอฟฟี่ ธูปหอมพลังทิพย์ พลังทิพย์สนับสนุนให้ทุกคนไหว้พระ ใบตัดเหล็กพญาแรด หลวงพ่อรวยทันใจวัดธรรมสถิตจังหวัดสมุทรปราการ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราและอัลบั้ม iPhone Unfan จากศิลปินแหม่มปานามาด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยปานามาเรคคอร์ดลาดพร้าว 93 นั่นเองครับ และกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง NBT และก็รวมไปถึงติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยนะครับ พิมพ์ชื่อรายการณสยาม และก็วันที่ตามใจชอบได้เลย วันนี้ผมเข้มมณฑลพร้อมทีมงานลาไปแล้วครับ ขอทุกคนโชคดีมีความสุขในช่วงปลายปีแบบนี้ด้วย สวัสดีครับ